Ay, qué calor en la ciudad, qué calor, qué calor. Es imposible de aguantar. Qué calor, qué calor. La ropa lega molestar. Calor, qué calor. Qué lindo debe estar el mar. Qué calor, qué calor. Tu mano quiero yo tomar. Ven por la playa caminar. It's very hot in the street, very hot, very hot. Only one place we can be.
ไปเลยถ้ากูยอมไม่ได้จะได้ร้องกู
Ay, qué calor en la ciudad, qué calor, qué calor.
มีออฟเวย์ออฟเวย์ออฟเวย์ออฟโต๊ะก็ได้เอาออฟโต๊ะออฟโต๊ะออฟเก้าอี้ วิ่งวิ่ง
สีฟ้าสีฟ้าไปแล้วสีฟ้าสีส้มสีส้มสีส้มเอาเอาเอาสีฟ้าสีฟ้าแซงไม่แซงแซงไม่แซงล่วงแล้ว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 
ล่วงแล้วล่วงแล้วให้แตกให้แตก
ไป
อย่าให้แตกเออเยี่ยมมากโอ้โหมีการดึงด้วยโอ้มีการดึงตูดกันด้วยเป็นไงครับ
เอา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  ล่วงล่วงล่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วง เออ
มาแล้วมาแล้ว
เออทันไม่ทันทันไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันหลอนอย่างนั้นโอ้ โอ้โห ผลปรากฏปลากันนะครับ ปั๊บ อ่าไปแล้วครับวันนี้โอ้โหนี่ตอนนี้สีฟ้ากันหมดเล็กน้อยเออ ระวังลื่นระวังลื่นนะครับ พี่อ้อสู้สู้พี่อ้อสู้ตาโอ้ถอดรองเท้าด้วยพี่โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ตายแล้วตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วโอ้ยเอาจังเลยเอาตายแล้วตายเอา เอา เอา
ระวังแตกระวังแตกระวัง
จับแตงโมดีๆนะครับจับแตงโมดีๆแตงโมดีๆครับจับแตงโมดีๆนะครับ
ระวัง ก็
รอบแรกผ่านไปครับรอบแรกผ่านไป
รอบแรกหมุนขวาพี่
อ่าคนอื่นก็ทำหมดแล้วเหลือทำคนเดียวนะครับ
อ่าโอเคครับ
เอาพอครับ
เอาให้ตรงนะเอาให้ตรงครับ
โอเคครับ เอา
พร้อมไหม
เอา
เอา
เอาเอาดิ่ง
มีข้อแม้
เอาเอาตีครับตีตี ตี ไม่ใช่ไม่ใช่ตี ตีครับตีตีเลยตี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 แล้ว
โอเคโอเค เลยครับมาเลย
ครับโอ้โหดิ่งครับครูหลันดิ่งครับ โอ้โหครูหลันไปไหนครับนั่นครับผมบอกแล้วครับวัดเก้าครับไม่มีประโยชน์ครับเอาโหครับ
โอเคครับโอเค
โอ้โห เอาแล้วยังไม่หยุด เพิ่ม
เอ็นเอ็น
มันไม่ยุติธรรมเลย มันไม่ยุติธรรมตรงน้ำหนักนี่แหละ โอ้โหครับแกชนะรายการเดียวยังกับแกได้แชมป์ครับคุณแสบ โอ้โหครับน้องจากอ่างเตยคนนี้แกไม่ธรรมดาครับแกโยกสามทีคุยในล้อเปิดเลยครับ เอาละครับ เอาไหมครับ ไป ตีส้มตีส้มตีส้ม ตีส้ม เออเอาละครับตอนนี้เริ่มฉลมโปะหน้ากันแล้วนะครับตอนนี้ลองพื้นอ่าขั้นแรกต้องลองพื้นกันก่อนนะครับลองพื้นอ้าวลองพื้นลองพื้นอ้าวลองเยอะๆลองเยอะๆโอ้โห ลองพื้นกันหนาแน่นไม่ต้องกลัวหมดครับลองพื้นเข้าไปลองพื้นแล้วลองพื้นแล้ว ไอไลเนอร์เขียนตาตอนนี้ ตอนนี้เริ่มเข้าสู่การเขียนตา
แป้งของปาก
ตาเลยจ้าสองมือเลยจ้าโอ้โหเขียนตากันแล้วฝั่งนี้ว่าไง โอ้โหน้องไปโกนหนวดแล้วน้องไป โอ้โห โอ้โห แหม
อยู่เย็นเป็นสุข
เรียบติ๊กเอาที่
โอ้ยรีบติ๊กอ่ะ
มันคิ้วต่ำอยู่แล้วพี่ คิ้วต่ำคิ้วต่ำ
คิ้วต่ำ เดี๋ยวครับเอ๊ะเพลงที่สองเอง
ลิปสติกนะไม่ใช่ที่ทัด
เอาละครับใกล้แล้วใกล้หมดเวลาแล้ว
อีกสองเพลงเพลง
พอแล้วพอแล้วพี่ขอร้อง
ช่วยเราให้ชนะเลยนะครับ
โอ้ โอ้โห แม่น้องประโยชน์ครับน้องประโยชน์ใส่เอวให้มันนะครับ นี่สวยขึ้นมาทันที
พี่ คุณแต่ไม่สวยผมขอเปลี่ยนตัวได้ไหม
ได้เลย
สบายใจแล้วค่ะ
เต้นด้วยเต้นด้วยนะครับเต้นด้วย
โอ้ยเอาที่สบายใจแล้วเด้อ
ไม่อยากดูตัวเองเลยอ่ะ
พัดลมกลับบ้าน นะครับ คุณครูท่านไหนที่ร่วมที่รักในการลีลาการเต้นครับลงมาออกมาเต้นเลยนะครับ รับสมัครอีกครับรับสมัครอีกออกมาเต้นได้เลยครับ ถ้ายังคิดว่าตัวเองยังเอวดีอยู่
คุณเดียวนะครับอันนี้ออก ยูทูบ ไปแล้วนะครับกดกดไลค์ประมาณสองคน จ้างมาพี่
โอเคไป
โอ้โห
น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ตึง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 